สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ vitaday Water นะครับเป็นคอลลาเจนซีรีส์นะครับตัวนี้เป็นวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ผสมกับคอลลาเจนนะครับคือเขาบอกนะว่าตัวนี้เป็นอะไรที่ในเรื่องของดีไซน์เพื่อนจะค่อนข้างงงมากนะครับเพราะว่าเนี่ยครับดูนะครับว่าเฮ้ยเรามองเหมือนสีชมพูนะสวยใช่ไหมครับนี่แล้วก็ตัวนี้ครับโลโก้ตัดด้วยสีน้ำเงินเห็นเด่นชัดแต่พอมาข้างหลังครับ เจอปุ๊บโอ้โหแบบน้ำเงินเต็มๆอ่ะมันเป็นการถ้าเกิดในทางดีไซน์มันเป็นการตัดสีกันแบบที่แบบงงมากนะครับงงมากครับคือแบบว่าคุณไม่ smooth เลยในการเรื่องตัดสีแต่เป็นสิ่งที่พี่อันชอบที่สุดนะครับเพราะตรงนี้คืออะไรครับเมื่อมันเด่นชัดที่สุดนะครับแล้วตรงนี้ด้วยส่วนประกอบพี่อันบอกเลยพี่อันชอบขวดนี้มากเพราะว่าส่วนประกอบอ่านง่ายๆนะครับเพราะตัวอักษรใหญ่ๆนะเพราะของยี่ห้ออื่นมันตัวเล็กกระจึงหนึ่งนะครับไอ้นี่ส่วนประกอบอ่านง่ายมากนะครับโอเคครับส่วนประกอบก็จะมีดังนี้นะครับเป็นน้ำนะครับสู เก้าสิบสี่จุดสามสองเจ็ดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับคอลลาเจน ศูนย์จุดสี่หกสามเปอร์เซ็นต์ น้ำส้มจากน้ำส้มเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิตามินดี ศูนย์จุดสองห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็งงอีกแล้วนะครับเพราะว่าขวดเป็น สีชมพูใช่ไหมจ๊ะเราก็ยังนึกว่าเฮ้ยมันเป็นรสสตรอเบอรี่รสพีชไม่ใช่นะจ๊ะอันนี้มันไปใส่ผสมน้ำส้มจากน้ำส้มเข้มข้นลงไปนะครับเพราะถ้าพูดตรงนะคือถ้าเกิดเป็นน้ำส้มคุณก็ควรใช้สีส้มไม่ใช่เหรอครับไอ้นี่กลายเป็นแบบเฮ้ยงงมากอะทั้งในเรื่องของ packaging นะครับทั้งในเรื่องส่วนประกอบนะเพราะว่า ถ้าเกิดสีชมพูไงตามคอนเซปต์แบบมันไม่พีชก็ต้องสตรอเบอรี่นะครับและอย่างหนึ่งที่ไม่ชอบนะขอบอกเลยนะครับตรงนี้นะครับเขียนว่าวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนำเข้าจาก ยู เค นะครับเมืองอังกฤษแต่คอลลาเจนนะครับไม่ได้บอกว่านำเข้าจากอะไรพูดง่ายๆคือคอลลาเจนเนี่ยผลิตไทยอะแหละ แล้วพูดตรงๆนะพี่ต้องบอกเสมอนะครับวิตามินเนี่ยประเทศไทยนะเราผลิตส่งนอกได้นะครับถ้าเกิดคุณคิดว่าเฮ้ยการใช้วิตามินซีจากประเทศอังกฤษเป็นจุดขาย สำหรับคนเป็นชาตินิยมบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับถ้าเกิดคุณต้องการจะเป็นจุดขายจริงนะบอกเลยนะคุณก็เขียนนะครับว่าวิตามินซีมาตรฐานส่งออกเพี้ยนบอกเลยนะครับว่าบางคนอาจจะบอกว่าเพี้ยนสินค้าไทยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แสดงว่าคุณไม่เคยใช้สินค้าไทยมาตรฐานส่งนอกครับเพี้ยนเคยใช้สินค้าไทยมาตรฐานส่งนอกนะเพี้ยนบอกว่าเฮ้ยของไทยถ้าเกิดเป็นมาตรฐานส่งนอกเนี่ยมันคนละ มันโคตรอัปเกรดอะมันโคตรไฮโซอะดังนั้นนี่คือนี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรครับคนต่างชาติทำไมเขาบอกว่าของไทยดีนะเพราะว่าของไทยที่ขายในประเทศอะกับต่างประเทศมันคนละเกรดกันนะเจ้าพูดตรงๆเลยก็ดังนั้นนะครับพูดตรงอะในฐานะที่เป็นคนชาตินิยมนะครับคราวหน้าเนี่ยเปลี่ยนเถอะนะครับ ยู เค ไม่ไม่ชอบพูดตรงเลยพี่ไม่ชอบน่าจะเขียนว่าเป็นนะครับวิตามินซีไทยก็ทำขายนะครับแล้วก็เป็นแบบมาตรฐานส่งนอกสินี่ก็เป็นจุดขายแล้วไม่ชอบเลยเขาบอกเลยว่าถ้าเกิดเป็นวิตามินแตกต่างประเทศไม่ชอบเพราะว่าประเทศไทยผลิตวิตามินและคอลลาเจนขายนอกได้มาตรฐานสูงด้วยโอเคครับคราวนี้มาชิมรสชาติดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ ตรึนแกะมาแกะมาเอ้ยแต่พูดตรงนะเพื่อนก็ชอบอย่างหนึ่งนะครับคือบรรจุภัณฑ์เนี่ยเวลาที่เราไปฟิตเนสนะมันดูเราเป็นแบบพวกสปอร์ตพวกไฮโซเฮ้ยกลิ่นโคตรหอมอ่ะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยได้กลิ่นส้มออกมาหอมมากแล้วเป็นส้มอ่อนๆส้มละมุน เฮ้ยหอม หอมเฮ้ยเป็นส้มที่ดีนะครับเป็นส้มที่ดี อ่ะส่วนสีนะครับก็เป็นน้ำเปล่าอย่างนี้นะจ๊ะโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ เป็นน้ำรสส้มอย่างนี้ครับ คือแบบไอ้ตัวเนี้ยเลือด กลิ่นคุณทำได้ดีนะครับ รสชาติกินแล้วรู้สึกเลยว่าเป็นรสส้ม แต่การสัมผัสลิ้นน่ะ เวลาที่เราลิ้นสัมผัสนะครับ เรารู้สึกถึงรสน้ำและน้ำที่มันออกมาเป็นรสส้มนะครับ ไม่ใช่น้ำส้มนะ เพราะถ้าเกิดเป็นน้ำส้มเนี่ยมันจะเป็นมีความหนืดหนืดมีความเข้มข้นของเนื้อส้มใช่ไหมครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นแบบ กินน้ำเปล่านะครับ แล้วก็จะมีรสส้มออกมา ที่สำคัญนะครับ ชอบมาก ไม่หวานนะจ๊ะ ไม่หวานนะเนี่ย ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบกินหวานนะครับเฮ้ยตัวนี้กินได้นะโอเคนะ โอเค รสชาติดีด้วยนะครับ ตัวนี้ดีตัวนี้ดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่หวานกินส้มอ่อนๆออกมากินแล้วได้รสส้มออกมาไม่หวานชอบที่สุดเลยเพราะพี่อันเป็นคนไม่กินหวานนะครับ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเอ้ยพี่อันผมชอบกินหวานมันต้องซื้อตัวนี้นะครับเพราะตัวนี้มันไม่หวาน แต่ว่ามันได้รสส้มที่แบบค่อนข้างที่จะดีเลยแหละนะครับผมโอเคครับไปจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ